สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ทำให้ลำโพงบลูทูธของเราชาร์จแบตแบบ Type C ครับ ปกติของเราถ้าเราทำลำโพงบลูทูธใช่ไหมเราก็ต้องใช้แจ็ค DC อย่างเงี้ย แจ็คที่มันเป็นหน้าตา DC อย่างเงี้ยครับ ก็มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องไปซื้อ อะแดปเตอร์ประมาณนี้ครับที่มันเป็นหน้าตาประมาณนี้อะแดปเตอร์อย่างนี้มาใช้งานใช่ไหมที่หัวแจ็คมันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่ค่อยสะดวกสำหรับพวกเรา ดังนั้นผมก็เลยไปหาวิธีมาที่มันจะสะดวก ง่ายขึ้นครับ ก็คือจะเปลี่ยนไอ้แจ็ค DC ตรงนี้เป็นแบบว่าหัว Type C แบบนี้ครับ ตอนนี้เริ่ม Type C เริ่มมีขายแล้ว ก่อนหน้านี้หาซื้อยากมาก เดี๋ยวนี้มีหาซื้อง่ายแล้วครับ ประมาณตัวละ10กว่าบาทเอง นี่ครับ เราก็จะใช้หัว Type C อย่างนี้ แล้วเราก็จะใช้สายชาร์จแบตโทรศัพท์ทั่วไปอย่างนี้ของเรา เพื่อมาทำการชาร์จลำโพงได้เลยนะครับ นี่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมา ซื้ออะแดปเตอร์ให้เปลืองตังค์กันครับ ส่วนวิธีการทำนะครับ มันก็จะต้องใช้ อุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆครับ ก็เริ่มแรกก็ต้องมีหัว Type C อย่างนี้ก่อน ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน พวกคุณก็ไปหาซื้อกัน ไม่แพงครับ ประมาณ10 บาท จริงๆมันก็พอๆกับไอ้แจ็คตัวนี้แหละ ราคาเดียวกัน แล้วก็มันจะเป็นจะต้องมี อีกตัวหนึ่งครับ เป็น step up ครับ ตัวนี้ step up ตัวนี้ก็แค่ประมาณ10กว่าบาท12 13 บาทเงี้ย ไม่แพงครับ นี่ มันจะทำหน้าที่ step up ที่จะแปลงไฟจาก 5 โวลต์นะครับ แปลงไฟจากหัวชาร์จ 5 โวลต์เราก็จะเอา Type C อย่างเงี้ยมาแปลงอย่างนี้ 5 โวลต์แล้วเราก็จะทำการปรับไฟมัน เพื่อให้มันออกตามที่เราต้องการครับ เพื่อจะไปชาร์จกับแบตเตอรี่ของเรา นี่ผมก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยววันนี้จะต่อให้ดู แต่ว่าผมจะต้องต่อ 2 ตัวนะครับ ต่อขนานกัน เพราะตอนนี้ผมจะปรับไฟไว้อยู่ที่ 24 โวลต์ครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของผมมันเป็นแบบ 6 เซลล์อะ 6S 6S มันก็จะอยู่ที่ 25.2 โวลต์ครับ วิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณที่เราจะเอาแบต ที่จะปรับไฟไปใช้งานก็คือเราดูแบตเตอรี่ของเราเลย เช่นแบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็นรหัส อะไรวะ16อะไร825อะไรสักอย่าง มันเป็นแบต 3.7 โวลต์ครับ แต่ว่าถ้ามันชาร์จเต็มอ่ะมันจะอยู่ที่ 4.2 โวลต์ ดังนั้น เมื่อมันเป็น 4.2 โวลต์ใช่ไหม เราก็ต้องเอา 4.2 แต่ละก้อนเนี่ย มาบวกกัน เนี่ยนี่ 4.2 4.2 รวมกันทั้งหมด 6 ก้อน ถ้า 4.2 6 ก้อน มันจะอยู่ที่ 25.2 โวลต์ เข้าใจไหม ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ไฟ 25.2 ในการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ มันถึงจะเต็ม แล้วพอมันเต็มเดี๋ยวมันจะตัดเองครับ เพราะว่า มันจะมี BMS ภายในตัวนี้ของมัน โอเคครับ ส่วนวิธีการต่อก็จะต่ออย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองต่อให้พวกคุณดูก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวจะงงกัน นี่ครับ ก็ เอาไฟจากตรงนี้เข้ามาเลยครับ เสียบเข้ามา ผมก็เตรียมมิเตอร์ไว้แล้วด้วย เดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูเลยแล้วกัน ว่ามันจะเป็นประมาณไหน ก็มิเตอร์ก็น่าจะพอมองเห็นอยู่เนาะ นี่ครับ ไฟที่มันมาจากอะแดปเตอร์นะครับ จาก Type C ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 5 โวลต์ครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ มองเห็นจอกันไหม นี่ครับ ก็ไฟมันจะต้องอยู่ที่ 5 โวลต์ครับ นี่ 5.16 โวลต์เห็นไหม ผมวัดแล้ว แล้วทีนี้ step up ตรงเนี้ยที่ผมบอกอ่ะ มันจะสามารถปรับค่าได้ไง ตัวนี้ step up มันจะมี VR เล็กๆ ตัวเนี้ย trimpot เขาเรียก trimpot มั้งถ้าจำชื่อไม่ผิด มันจะทำหน้าที่ปรับครับ ตอนนี้ผมก็เลยปรับไว้ประมาณ 25 โวลต์ครับ จะให้ดูว่าผมปรับไว้ที่เท่าไหร่ เพื่อว่าจะมาทำการชาร์จ ผมปรับไว้ 25 25.7 เลย ซึ่งจริงๆ 25.7 ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องปรับลงหน่อย เยอะเกินไปครับ ต้องอยู่แค่ 25.2 ส่วนอีกตัวหนึ่งผมปรับไว้เท่าไหร่ ลองดูครับ นี่อีกตัวหนึ่งปรับไว้ 25.2 คือ 2 ตัวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องปรับให้มันเท่ากันครับ นี่แต่ไงเดี๋ยวผมขอปรับไอ้ตัวนี้ลงนิดหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันแรงเกินครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ มาต่อกันครับ พอดีไปเอาไขควงเล็กๆมาเพื่อทำการปรับ เดี๋ยวเราจะปรับให้ดูแล้วกันครับ ว่าปรับประมาณไหน คือเราจะเอามาชาร์จแบตเตอรี่ 6 เซลล์ เราก็ต้องปรับไว้ 25 โวลต์ครับ แต่ถ้าเราใช้แบตน้อยกว่านั้นน่ะ ถ้าใช้แบตน้อยกว่านั้นสัก 16 โวลต์ 4 เซลล์อะไรเงี้ย เราก็ปรับให้มันน้อยลงครับ เดี๋ยวผมจะหนีบก่อน เพราะว่า นี่เอาปากคีบมาหนีบกับสายมิเตอร์ไว้ เพราะว่าจะได้ปรับได้ง่ายๆหน่อย ตอนนี้มันอยู่ 25.7 ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องเอาลงนิดนึงครับ เอาแค่ 25 โวลต์ก็พอละ เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ ไม่ดีครับ ผมจะเอาแค่ 25 โวลต์พอนะ ประมาณ 25.2 เนี่ยห้ามเกินเนี่ย เพราะอีกตัวหนึ่งมันแรงอยู่แล้ว โอเค ตกไปอีก 24.8 จะต้องเอาประมาณ 25 ถึง 25.2 แล้วกัน ผมขอ tolerance นิดหนึ่ง ไม่ขึ้นเว้ย พอมันขึ้นมันก็ขึ้นไปเยอะเลยโอเคเอาประมาณนี้ก็ได้ครับ 25.05 โอเคเดี๋ยวเรามาลองต่อกันเลยดีกว่าเนาะ ต่อเข้า กับตัวแบตเตอรี่ไปเลย ผมจะทำการต่อขนานไปเลยนะครับ วงจร2ชุดนี้ จะทำการขนานเพราะว่าจะเพิ่มกระแสให้มัน ถ้าเราไม่ขนานมันกระแสมันจะน้อยครับ ผมจะทำการเนี่ย เอา2ชุดมาขนานเพราะว่าตอนแรกผมลองตัวเดียวแล้วมันร้อนครับ มันร้อนมากเลยร้อนแบบมือผมจับไม่ได้นะถ้ามันร้อนอย่างนั้นนะมันเสี่ยงที่จะพังครับ ผมก็เลยเอาตะกั่วมาอัดตรงนี้เพื่อระบายความร้อนมันแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับช่วยได้แค่นิดหน่อย ผมก็เลย นึกไปนึกมาขนานมันเลยดีกว่า2ตัว เพื่อว่ามันจะได้ ขนานมันไป2ตัวมันจะได้ไอ้นี่ไง จะได้มีกระแสเพิ่มขึ้นมันจะได้ลดภาระของแต่ละตัวกันครับ ดังนั้นเราก็เอามาต่อนะเอามาขนานกันเลยนะครับนี่ ขนานกันง่ายๆแหละต่อขนานเลยคือเราต้องปรับไฟทีละตัวก่อนนะ ปรับไฟทีละตัวก่อน เพื่อให้ ได้ระดับแรงดันที่เท่ากันก่อน แล้วจากนั้นค่อย เอามาต่อครับโอเคหัวแรงไม่เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวบัตรกีติดแป๊บหนึ่งครับรอหัวแรงร้อน โอเคนะครับตอนนี้ผมต่อขนานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมจะต้องเช็คไฟก่อนเพื่อความชัวร์ก่อนครับ ว่ามันได้25โวลต์ตรงไหม ก็ลองเสียบชาร์จดูแล้วก็เอามิเตอร์วัดดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะได้เอาไปชาร์จกันเลย เราต้องเช็คไฟบ่อยๆนะครับเพราะว่ามัน อันตรายครับถ้าเราไม่เช็คไฟอย่างเงี้ย บางทีไฟมันเกินนะมันจะทำให้หลายๆส่วนของวงจรเราพังได้ โอเคครับตอนนี้อยู่ 25.25 พอดีเลย เนี่ย มองไม่เห็น 25.25 พอดีเลยให้วัดให้ดู นี่ครับ 25.18 โอเคพอมันได้ 25.18 แล้วเราก็เอาไปใช้งานได้เลยครับก็แล้วเราก็เอามาต่อกับแบตเตอรี่ของเราเดี๋ยวแล้วเราก็ค่อยไปลงตู้ พวกอันนี้มันเป็นแบตน่าจะเป็นแบตของเครื่องดูดฝุ่นนะ ผมไปซื้อมาก้อนละ100ขอเอามาขายให้ผมก้อนละ100ผมซื้อมา2ก้อนมันเป็นแบตมือสองทั้งนั้นแหละ แล้วเขาคิดค่าส่ง50 บาทก็เป็นก้อนละ100ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่แพงมาก แล้วก็มาต่อนะครับ ตัวนี้ ว่าจะเอาไปใช้กับ 502MT แต่จริงๆก็ ไม่ ตู้ไอแอม 502MT มันใช้ไฟสูงงี้ไม่ได้ครับ แอมมันจะพังครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ว่าจะยังไงดี โอเคแล้วก็ต่ออย่างนี้ไปเลยครับเดี๋ยวเราจะวัดกระแสวัดอะไรให้ดู ว่ามันจะจ่ายได้ประมาณสักกี่วัตต์ โอเค ต่อเรียบร้อยแล้ว พอเรียบร้อยแล้วก็ ลองชาร์จเลยครับ นี่ คือถ้าเอาไปต่อลำโพงจริงๆก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ ไอ้ฝั่งนี้ก็เอาไว้ เหมือนว่าเอาไปต่อกับ power amp อ่ะ ผ่านสวิตช์แล้วก็ผ่านแอมป์อ่ะนึกออกไหมพวกคุณน่าจะนึกออกกันอยู่แล้วล่ะ นี่ก็แค่เป็นวงจรแบบง่ายๆครับ โอเคเดี๋ยวเราลองชาร์จดูครับแล้วดูว่ามันกินกระแสประมาณเท่าไหร่นี่ครับตอนเนี้ย เสียบชาร์จแล้วครับ ผมจะใช้มิเตอร์วัดโวลต์ให้ดูด้วย ว่ามันจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ ตอนนี้มันชาร์จอยู่ไฟมันจะไม่อยู่ที่25ที่ผมปรับไว้นะมันจะตกเท่าอยู่เท่าที่แบตเตอรี่มันเนี่ยตอนเนี้ย เห็นไหมตอนนี้แบตเตอรี่มันมีไฟอยู่แค่ 21.95 โวลต์เองแล้วมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนมันเต็มพอมันเต็มเมื่อไหร่มันก็จะตัดครับ แต่ช่วงที่มันชาร์จอยู่เนี่ย พวกนี้มันจะร้อนมากเลย ไอชุดเนี้ยจะร้อนมากเลยครับเดี๋ยวผมลองแตะๆดู ตอนนี้ยังไม่ร้อนอุ่นๆครับเนี่ยถือว่าร้อนเหมือนกันนะนี่ขนาดผมเอา2ตัวมาขนานกันนะ มันยังร้อนเลยครับ นี่ครับ มันร้อนครับทีนี้มิเตอร์ผมมันสามารถวัดกระแสได้อยู่เดี๋ยวเราจะดูว่ามันกินกระแสอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ แล้วก็มาคำนวณเป็นวัตต์ง่ายๆครับ ก็คือเอามิเตอร์จับเลยนี่เอา clamp มิเตอร์จับอย่างนี้เลย ก็จะเห็นได้ว่า มันกิน เดี๋ยวโอ้ล้มล้มล้ม นี่ครับ เราเอา จัดฉากให้มันเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย เดี๋ยวเราเอาลองวัดดูว่า มันสามารถวัดกระแสได้อยู่ นี่ กินประมาณ3นี่กระแสอยู่ประมาณ3แอมป์นะ 3.1 แอมป์เนี่ยถ้าคุณลองคำนวณดูนะ ถ้า 3.1 แอมป์ไฟตรงนี้มัน5โวลต์ใช่ไหม จะอยู่ประมาณกี่วัตต์ล่ะ เดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อน เครื่องคิดเลขหาเครื่องคิดหาไม่ค่อยเจอเลยเครื่องคิดเลขนี่ เนาะอยู่ไหนวะเครื่องคิดเลข iPhone มีเครื่องคิดเลขไหมครับผมไม่ค่อยได้ใช้เครื่องคิดเลขกับ iPhone ด้วยดิ น่าจะอยู่ในเครื่องมือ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  โอเคเจอแล้ว เครื่องมือเครื่องมือนี่ครับ ก็ตอนนี้มันกินไฟอยู่ 3.3 ใช่ไหมแต่ไฟตรงนี้มัน5โวลต์เมื่อกี้ที่วัดน่ะ5คูณ 3.3 เท่ากับตอนนี้มันกินไฟอยู่16วัตต์เนี่ย อะแดปเตอร์ตัวนี้มันเป็น quick charge ไงมันจ่ายได้เยอะอยู่นี่ ก็คือตอนนี้มันจ่ายได้ต้อง16วัตต์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ16วัตต์ แล้วเดี๋ยวมันก็จะชาร์จเต็มทีนี้คุณดูจะให้สังเกตว่า อันนี้คือฝั่ง Input นะ กระแสมัน3แอมป์ใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นฝั่ง Output นะครับกระแสมันจะลดลงนะ ฝั่งก่อนที่มันจะเข้าไอ้ชุดเนี่ยมันได้3แอมป์ครับแต่ว่าพอวัดด้านหลังอะ มันจะลดลงเห็นไหมเหลือแค่ 0.46 เอง เหลือแค่ 0.4 แอมป์เองครับเห็นไหม ที่กระแสมันไม่เท่ากันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโวลต์ครับ นี่ด้าน input นะ3 แอมป์ส่วนด้าน out มันอยู่แค่ 0.5 แอมป์เองเห็นไหม อย่างที่บอกครับที่มัน <coughs> น้อยลงเพราะว่า <coughs> เราปรับ step up ขึ้นไปไง แต่ว่าทำไมขั้วมัน กลับขั้วปะ เอาไหม นี่ครับอยู่แค่ 0.5 แอมป์เอง แต่ทำไมมันติดลบก็ไม่รู้ เช็คดูกัน เนี่ยอยู่ประมาณแค่ 0.4 แอมป์เองครับ เพราะว่าโวลต์ฝั่งนี้มันสูงไง ยิ่ง step up ผ่านโวลต์มันสูงอะโวลต์มันสูง ไอกระแสมันก็เลยลดลงครับแต่ถ้าคำนวณกัน อย่างที่คำนวณเมื่อกี้ด้าน input มันอยู่ 16.5 ใช่ไหม 16.5 นี่คือเป็นกำลังวัตต์นะ ส่วนด้าน output เมื่อกี้ ถ้าคำนวณดูที่ผมวัดกระแสเมื่อกี้มันได้ 0.4 ใช่ไหมแต่ว่าเราเอาไปคูณกับโวลต์ที่เป็น 25 โวลต์น่ะ มันก็จะได้ประมาณแค่ 10 วัตต์แค่นั้นเองนี่ แสดงว่าไฟตัวนี้มันชาร์จได้แค่ 10 วัตต์แค่นั้นเองครับตัวนี้ เพราะว่าไอ้ฝั่ง in 15 วัตต์นะส่วนฝั่ง out เนี่ยมันเหลือแค่ 10 วัตต์เองมันไปสูญเสียกับตัวนี้ครับ step up อีกประมาณ 5 วัตต์ในการ ความร้อนของมันเนี่ยความร้อนที่มันเกิดขึ้นกับตัวมันเนี่ยจะสูญเสียประมาณ 5 วัตต์เลยโอ้ร้อนร้อนร้อนนี่ขนาดต่อ2ตัวยังร้อนเลยครับ โอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับวิธีการต่อใช้งานแล้วก็วิธีการคำนวณวัตต์ง่ายๆครับ ไอตัวนี้บางทีมันก็กลัวว่ามันจะพังง่ายผมก็เลยต่อคู่อย่างนี้แหละ ก็เอามาใช้งานได้นี่ พอมาใช้งานก็มาสิเอามาต่อกับลำโพงด้านในแล้วกันพอดีอันนี้ผมเอาแบตออกอยู่มันไม่มีแบต ก็เดี๋ยวจะเอาแบตตัวนี้แหละเข้าไปใช้ จะเอาเข้าเอาไปไว้ในตู้นั่นแหละเอาไปแทนแบตครับมันตอนนี้ก็เอามาต่อประมาณนี้ไปก่อน ก็นี่ครับใช้งานได้ เปิดแล้วสวิตช์ติด โอเคนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยแล้วกันพวกคุณก็ไปประยุกต์ใช้กันเองครับ สำหรับการต่อใช้งานประมาณนี้เราจะได้ไม่ต้องพกที่ชาร์จอะไรหลายๆตัว ให้ใช้ตัวเล็กๆอย่างนี้พอแล้ว โอเคนะครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ